ใครก็ตามนะคะที่ตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าเราจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ประเภทบ้านหรือทาวน์เฮาส์วันนี้ค่ะฝนจะมาบอก 3 สิ่งค่ะที่คุณจะต้องไม่ลืมนะคะ ที่จะทำก่อนที่คุณจะตัดสินใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นนะคะ สามสิ่งมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเรามาตามมาดูกันเลยค่ะว่า 3 สิ่งที่ฝนบอกว่าเอ้ยถ้าคุณจะลงทุนบ้านหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยคุณอย่าลืมแบบพิจารณาเรื่อง 3 เรื่องนี้ด้วยนะ เพราะอะไร เพราะว่า 3 เรื่องนี้มันอาจจะส่งผลต่อกำไรที่คุณคาดหวังไว้ หรืออาจจะส่งผลต่อระยะเวลาที่กว่าคุณจะปล่อยทรัพย์นั้นได้ค่ะ โอเค หลักๆเนี่ยคุณอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าของที่คุณเลือกมันต้องทำเลดีอันนั้นมันแน่นอนนะ แต่สิ่งที่คุณไม่ควรพลาดนะคะ ที่คุณควรจะให้ความสำคัญไม่แพ้กันก็คือถ้าเป็นพวกบ้านหรือทาวน์เฮาส์คือเพื่อนบ้านค่ะ เฮ้ยทำไมเป็นเพื่อนบ้านฝน ในเมื่อเราอ่ะจะซื้อลงทุนนะ ไม่ได้ซื้ออยู่เอง จะไปดูทำไม ถามว่าทำไมต้องดูนะคะ ก็เพราะว่าเราก็ต้องคิดเลยค่ะว่าเราถ้าสมมติเราจะปล่อยบ้านขายหรือจะปล่อยบ้านให้คนอื่นมาอยู่เนาะ ดังนั้นน่ะลูกค้าของเราอ่ะเขามีความต้องการอะไร ถ้าตัวบ้านของเราสามารถตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าได้มากอะค่ะเราก็จะถูกเลือกเป็น choice แรกๆ ถูกไหมคะอ่ะทำไมต้องมาดูเพื่อนบ้านกันนะคะ ฝนขอยกตัวอย่างนี้ค่ะ สมมุติค่ะ ขอให้คุณจินตนาการตามฝนเลยนะ ว่าบ้านที่คุณเลือกลงทุนเนี่ยมันทำเลดีมาก แต่ว่าเพื่อนบ้านของคุณเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่ะ เพื่อนบ้านของคุณหนึ่ง สะสมขยะ ถ้าเพื่อนบ้านของคุณสะสมขยะไว้นะคะ ทั้งหน้าบ้านเนี่ยมีแต่กองทั้งกองขยะกองเป็นภูเขาเลย คุณคิดว่าไงคะ บ้านคุณอาจจะดูดีค่ะ แต่เวลาคนที่เขามาอยู่เขาก็จะแบบว่า เอ้ย ตกลงเนี่ยมันน่าอยู่ไหมเนาะ เพราะว่ามันทำให้บรรยากาศบ้านของคุณนะคะ ดู drop ลงไปนะคะ หรือราคามันดูลดลงไปสำหรับคนที่เขามาแบบมาเยี่ยมชมก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือว่าเช่าอะเนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งค่ะ โอ้โห ข้างบ้านเป็นแหล่งมั่วสุมเลยจ้าเป็นแหล่งมั่วสุม เป็นไงคะ บ้านเราเนี่ยดีนะ แต่ข้างบ้านเขาอาจจะแบบเปิดเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมั่วสุมโกง เป็นแหล่งโกงหรือแหล่งพนันหรือแหล่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณคิดว่ามันน่าอยู่ไหมคะ มันก็ไม่น่าอยู่เนาะ ยิ่งถ้าเป็นทาวน์เฮาส์นี่คืออะไร กำแพงติดกันค่ะ คือเสียงจะต้องดังรบกวนแน่นอนเนาะ ไม่พอค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งค่ะว่าเพื่อนบ้านเขาอาจจะมีกิจกรรมหรือ สิ่งที่ต้องทำบางอย่างค่ะ ที่มันส่งมลพิษในการรบกวนเนาะมลพิษอาจจะเป็นทางเสียงนะคะ หรือว่ากลิ่นก็แล้วแต่เนาะ อันนี้คุณก็ก่อนที่คุณจะซื้อค่ะ ถ้าพูดง่ายๆค่ะ ขอให้คุณไปส่องเพื่อนบ้านก่อนเนาะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยปกติไหม มันดูแบบทำให้บ้านของเราอะค่ะราคา drop ลงไปไหมหรือว่าทำให้แบบการตัดสินใจที่จะซื้อบ้านของเราเนี่ยมันแบบติดนะอาจจะคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยบ้านคุณสวยนะบ้านคุณโอเคนะแต่ว่าแบบเสียดายเนาะข้างๆบ้านเขาดันเป็นแบบแหล่งมั่วสุมอย่างเงี้ย เป็นไงบ้านเราเขาก็ไม่ได้ตัดสินใจเลือกบ้านเราเป็น choice แรกมันก็ทำให้เราขายยากเนาะราคาที่เดิมที่เราตั้งไว้อาจจะ drop ลงหรือระยะเวลาที่เราจะขายอะค่ะมันจะนานขึ้นดังนั้นนะคะไม่ใช่เล่นๆนะจ๊ะอย่าลืมไปดูก่อนที่จะซื้อด้วยนะคะอ่ะมาค่ะถัดไปค่ะสิ่งที่คุณจะต้องดูต่อไปนะคะก็คือ ข้อ2ค่ะก็คือ การประเมินราคาค่ะ ประเมิน ราคาซ่อมนะคะแน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณซื้อบ้านมือสองมานะคะหรือทาวน์เฮาส์ก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีการซ่อมแซมปรับปรุงเนาะเพราะว่าถ้าเราสามารถซ่อมแซมปรับปรุงเนี่ยโดยการลงเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะสามารถ up ราคาอสังหาของเราได้นะคะหรือถ้าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันไม่ได้ up ราคาแต่มันทำไงคะมันทำให้บ้านของเราค่ะดูโดดเด้งดูนะเฮ้ยเหมือนซื้อของมือสองแต่เหมือนได้ของใหม่เราก็จะถูกเลือกเป็นตัวเลือกแรกๆถูกไหมคะถ้าสมมติว่ามันมีทรัพย์เนี่ยที่รักนักอยู่ในทำเลเหมือนกันแต่อันนึงดูใหม่กว่าราคาเท่าๆกันคุณคิดว่าเขาจะเลือกอะไรคะเขาก็จะต้องเลือกอันที่ใหม่กว่าถูกปะดังนั้นนะคะคุณจะต้องคิดเผื่อถึงการซ่อมแซมหรือว่าการลงทุนปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนะคะให้บ้านนั้นนะคะมันดูน่าซื้อน่าอยู่มากขึ้นนะคะซึ่งหลักง่ายๆของการลงทุนที่ส่วนใหญ่ฝนใช้ค่ะก็คือสีค่ะอย่างน้อยค่ะแต่งหน้าแต่งตาของอสังหาชิ้นนั้นใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็ดูใหม่ขึ้นมาทันทีเลย มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะอันสุดท้ายที่คุณควรที่จะต้องพิจารณาด้วยเช่นกันก็คือราคาตลาดค่ะ ราคาตลาดนะคะก็คือว่าคุณควรดูด้วยค่ะว่าในส่วนที่ทำเลเดียวกันนะคะทำเลเดียวกันนะคะและก็ขนาด พอกันนะคะ คนอื่นเนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่เนาะ เพราะอะไรก็เหมือนกันเนาะ เรากำลังจะแบบขายของแข่งกับคนอื่นใช่ปะเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ต้องรู้เขารู้เราใช่ปะก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อเนี่ยคุณก็ควรที่จะคิดก่อนว่าเฮ้ยแถวเนี้ยค่ะเขาขายกันเท่าไหร่ราคาที่คุณได้มาเนี่ยมันได้กำไรไหมถ้าคุณจะเอาไปขายต่อหรือว่าราคาที่คุณได้มาเนี่ยมันถูกหรือแพงไปไหมเพื่อที่คุณจะได้แบบตัดสินใจได้ถูกต้องแม่นยำยิ่งขึ้นนะคะโอเคค่ะวันนี้ฝนขอสรุปนะคะว่า3ข้อนะคะที่อย่าลืมนะอย่าลืมพิจารณาก่อนค่ะว่าสำคัญไม่แพ้กันในการตัดสินใจลงทุนบ้านหรือทาวน์เฮาส์นะคะคืออันดับแรกค่ะคืออะไรคะเพื่อนบ้านค่ะอย่าลืมส่องเพื่อนบ้านก่อนตัดสินใจนะคะอันดับที่2คืออะไรคะ การประเมินค่ะ คุณควรพิจารณาว่าถ้าเราคุณซื้อบ้านหลังนี้มาการที่จะทำให้มันพร้อมทำเงินให้คุณเนี่ยมันจะต้องลงเงินอีกประมาณเท่าไหร่แล้วมันยังคุ้มไหมนะคะ และอันดับสุดท้ายค่ะ คุณจะต้องดูด้วยค่ะว่าคู่แข่งของคุณนะคะ ที่เขาปล่อยเช่าหรือปล่อยขายในทำเลเดียวกันขนาดพอๆกันเนี่ยเขาขายหรือเช่ากันในราคาเท่าไหร่ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ตัดสินใจได้ถูกค่ะว่าตกลงไอ้ทรัพย์ที่คุณจะซื้อเนี่ยมันถูกหรือแพงนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เท่านี้ค่ะ ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ